นี่สะบายดีพี่น้อง พบกันกับสาวลาวอเมริกาพาแซ่บเบิ่งพ่อใหญ่บ้านพี่น้องพ่อใหญ่บ้านขึ้นบักม่วงเบิ่งก่อนได้เบิ่งก่อน <laughs> พ่อใหญ่บ้านขึ้นเอาบักม่วงให้พี่น้องพุ่นน่ะเก่งกระดาษพวกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปีนต้นไม้เท่าใดปีละหาก็มาปีน เป็นจังไดพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่นี่ได้ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงหลังบ้านพี่น้องนี่พุ่นน่ะพ่อใหญ่บ้านพี่น้องเอ้ยเก่งเก่งระวังเด้อพ่อเด้อพ่อใหญ่บ้านเอ้ยสูงเติบเด้อพี่น้องพุ่นนี่นี่แน่อืมพุ่นน่ะ บ่ได้เพิ่นตึกเบิ่งเด้อพี่น้องนี่เด้เฮาปีนเอาลงมาหน่วยบักใหญ่พี่น้องนี่เด้หน่วยใหญ่ใหญ่นี่อืมโอ้ยถุงก็ได้เนาะสิโซ่ให้เบิ่งนี่เด้สี่หน่วยสี่หน่วยเสาตกแล้วสี่ห้าหน่วยเพิ่นโยนลงมาบางหนึ่งเลยพี่น้องนี่เด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้เบิ่งเด้อพี่น้องนี่นะหน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยลงมาพ่อใหญ่บ้านกำลังปีนอีกพ่อใหญ่บ้านอยู่ถึงบนระวังเด้อพ่อใหญ่บ้านเด้อคันกาว่าเอาบ่ได้แล้วก็ลงมาเด้อพอเด้อกิ่งปิวหลิวลงมาบ่ได้รับผิดชอบ <laughs> นี่พี่น้องพุ่นน่ะพี่น้องหน่วยบักใหญ่แท้ใหญ่ว่าม่วงพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะกำลังกรอบกรอบได้นี่พุ่นน่ะแข็งมาหาแข็งเลยใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านเฮ็ดเวียกมื้อนี้ได้บักม่วงมาต้อนเมียพุ่นน่ะสี่หน่วยแล้วพี่น้องทำเอ็ดบักหลายๆเขาเจ้าปิดเอาไปเบิดจนเบิดแล้วเฮาบ่ได้อันพุ่นน่ะยังอยู่เทิงพุ่นพี่น้องคันแม่นเห็นเนาะโอ้ยพุ่นน่ะโอ๊ยไม้ตกใส่หัวข้อย <laughs> มือเพ่งเว้าพุ่นน่ะโอ้ยเห็นอยู่พุ่นมันบักใหญ่อยู่พุ่นอันนี้พ่อใหญ่บ้านได้อีกแล้วเบิ่งเบิ่งก่อนอู้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วฟ้าวพี่น้องพี่น้องเบิ่งก่อนนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเออบักใหญ่อีกแล้วพ่อใหญ่บ้านได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพูนพูนพูน <laughs> บ่ได้ปีนต้นไม้โดนนะ <laughs> เอาอันนี้เอาอันหัวคันไดไต่ขึ้นไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องนี่เด้แล้วก็เหยียบเธอสิเหยียบตั้งแต่นี่ขึ้นไปพุ่นนี่มานั่งกับปวดเด้หน่วยที่ได้ลงมาบางหนึ่งนี่พี่น้องนี่เด้อหาหน่วยนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาหน่วยแล้วพ่อใหญ่บ้านได้หาหน่วยแล้วหาหน่วย เบิ่งอีกรุ่นอีกว่าเพิ่นสิได้อีกบ่โอ้ผัวเขายืนใส่อีกพุ่นน่ะบาดนี่ <laughs> ระวังได้แดดี้คันกาบ่ไหวแล้วก็ลงมาได้ ได้อีกแล้วพี่น้องว้ายมาลุ้นน้ำกันเฮาสิได้จักหน่วยพี่น้องเอ้ยค่อยๆเด้อพ่อเด้อข้อยก็ย้านผัวข้อยตกคือกันนะพี่น้องเอ้ยได้ปีนด้นแล้วโอ้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วนี่นะอันนี้พี่น้องโป้หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมันซอยค่อยเด้อพี่น้องหน่วยบักใหญ่นึงพุ่นน่ะตายพี่น้องพุ่นน่ะหน่วยใหญ่แท้หน่วยใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ยอืมสองสี่ได้หกหน่วยแหละคันบ่ได้แล้วก็พอได้ดิเพราะว่าตะกี้มันหน่วยน้อยๆซ้ำอะนะซ้ำนี้ซ้ำนี้แหละพี่น้องบัดนี้มันใหญ่เบิดแล้วพุ่นน่ะยังบักหลายอยู่เทิงพุ่นเฮาเอาบ่ได้แล้วพุ่นน่ะแต่มือเฮาะกะสิฮอดต้นสุดขึ้นไปพุ่นแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นอยู่เทิงหั่นเพ่งยังเห็นอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะมองแถวนะหั่นมือเพ่งซี่ไปนะมีตรงไหนใหญ่ๆพี่น้องพุ่นน่ะโอ้โอ้โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วพ่อใหญ่บ้านได้อีกแล้ว <laughs> ก็คือหัวข่อยเก่งเว้ยพี่น้องแต่หกหน่วยสองสี่หกได้เจ็ดหน่วยนี่แล้วคือเก่งแท้เจ้าระวังเด้อเจ็ดหน่วยพี่น้องเจ็ดหน่วยแล้วพี่น้องนี่เด้เจ็ดหน่วยนี่แหละพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่บ้านเฮ็ดเวียกแล้วมื้อนี้เห็นเมียจมจะกินมักม่วงหลายบ่ปีนนะวันนี้ปีนมักม่วงให้กินแล้วมื้อนี้เจ็ดหน่วยแล้วนี่ต้น <laughs> มันอยู่สูงพี่น้องอันอันอยู่ต่ำๆในเบิดแหละลูกชายปีนซะแล้วนี่ลูกชายปีนซะแล้วฟ้าวเด้อเอาพ่อใหญ่บ้านลงก็เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหาที่
อัน
คนใดพอได้
อันแนวอันนั้นข่อยพี่น้องลงมาไว้รูปนี้
โอ้มาพี่ก่อนสิ
ฮะเอาเห็นอีกแล้วว่าซั่น <laughs> เอ้าเห็นอีกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมันสิลงมาแล้วพอเห็นอีกแล้วเอาซ้ำหน่วยสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะมาลุ้นน้ำกันพ่อใหญ่บ้านสิได้หน่วยสุดท้ายบ่ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนลูกชายเทื่อก่อนลูกชายเอาลงมากินแล้วหน่วยน้อยๆน้อยๆน้อยๆอันต่ำๆนี่ลูกชายลงมากินหมดแล้วพี่น้อง พุ่นพุ่น ไปทางพุ่น พุ่น ได้บ่พอ มันไปใส่ทัน โอ้อันนี้ป้าสองหน่วยเอาลงมาบัดสองฮันโลดสามสี่พุ่นแม่หั่นน่ะ โอ้มีแต่หน่วยงามๆ
โอ้ยบอกอะไร
ระวังได้โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง หอยอันต้นอันต้นอยู่หั่นนี่พี่น้องเห็นบ่หอนหอยอันต้นอยู่หั่นนี่เบิ่งมือเพิ่งซี่ให้เบิ่งเด้อนี่เด้ อยู่สิไดละมือเขาก็ได้นี่เด้หอยอันต้นอยู่หั่นนี่ หั่นนี่พ่อใหญ่บ้านพวมเอาอุ้ยได้แล้วแค่เว้นมาเอาน้ำพอได้ลูก มาเอาน้ำพอก่อน หอยอันต้นได้แล้วพี่น้องเอ้ย พ่อแกงลงมาโลดก็ได้นะพ่อเอ้ย แกงลงมาโลดเจ้าจงบ่ได้อันนั้นอีกสั่นลงมาโลด อันนี้ เอามา ทำไมทรายปิด เสียหายได้ปะล่ะ
Beautiful. Hi.
สบายดีมาลูก
สบายดี
แม่ <laughs> ลูกชาย อันนี้ยังอีกหน่วยนะกำลังเอาอีกอันนี้กำลังเห็นอยู่พอพี่น้อง อันนี้ มือเพลงซี่ใส่อยู่อันนี้ กำลังแม่นอยู่ อเมริกาก็มีต้นมะม่วงเด้อพี่น้องเอ้ยต้นมะม่วงมันก็ใหญ่ หน่วยบักใหญ่ๆซะมะม่วงค่ะ เอาได้บ่เบิ่งเด้อรุ่นน้ำกัน คันเอาได้ก็เอาได้ดีเอาบ่ได้แล้วก็แล้วโอเคย่านตกลงมานี่เลย ได้ลงมาได้บางหนึ่งนี่ สองสี่หกแปดได้เก้าหน่วยแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วอุ้ย ได้เก้าละสิบนี่ตกปก ตกปกลงมานี่สิบหน่วย อืม อันนี้ส่วนที่มันตกลงมาแล้วเน่านี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ ตกลงมามันบ่มีไผกินกินบ่ทันตกลงมาเน่าเบิดเลย นี่ได้อีกแล้วปุ๊กลงมาอีกแล้ว อืม
ระวังหัวด้วยนะอันนี้ตกลงนะ
นี่พี่น้อง
จับคนใดเขาได้เลยเด้อ
ได้จักหน่วยรวมกัน นี่ดิสอง สองสี่หกแปดสิบเอ็ดหน่วยรวมกันพี่น้องนี่ดิ หน้าตามะม่วงข่อย
จับคนใดเขา
จับกันไดให้พ่อใหญ่บ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิคอยลงมาเด้อ
ยุงกัดตีนเรา ทำเลย
ได้ต้นมันนะพี่น้อง มีสองต้น นี่ นี่เด้ เด้ เอาผลงานพ่อใหญ่บ้านเฮา พ่อใหญ่บ้านเซบายบายเด้
ตาย
<laughs> พ่อใหญ่บ้านเอาในพี่น้องได้สิบเอ็ดหน่วยพอดี ต้นมันเด้อเบิ่งจะเอาต้นให้เบิ่ง ฮะ อันนี้ต้นมันที่เพิ่นปีนบางหนึ่งพ่อใหญ่บ้านปีนอยู่เทิงยังมักละลายพี่น้องเอ้ย นี่เด้นี่ต้นที่หนึ่งต้นนี้ ลูกซ้ายอันเอาไปกินเท่าแล้วมีต้นหน่วยน้อยๆนี่เนี่ยต่ำๆนี่เลยเห็นบ่ ต่ำๆซ้ำนี่นี่เลย มือซี่ใส่เพ่งซี่ใส่ยื้อเอาก็ได้นะลูกซ้ายไปกินหมดแล้วเท่าแล้ว เหลือแต่สูงๆเพิ่นปีนบ่ได้พอเพิ่นปีน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังมาสายมักม่วงให้เบิ่งเนาะ รุ่นมักม่วงให้เบิ่งให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงปลอดภัยจากโรคโควิด ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีร่ำรวยเงินทองโชคลาภโชคหมานบ่เจ็บบ่ไข้บ่เจ็บบ่จนเด้อพี่น้องเด้อสาธุอ่ะอยู่ดีมีแฮง